เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหก นาฬิกา ที่ศาลาฌาปนสถานวัดนาจอมเทียน ครอบครัวหร่ายเจริญได้ประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมศพ นายอาคม หร่ายเจริญที่ได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันด้วยโรคประจำตัว เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา สิริอายุรวมได้ สี่สิบห้า ปี คืนนี้เป็นคืนที่สอง โดยทางคณะเพื่อนๆศิษย์เก่า โรงเรียนสัตหีบวิทยาคม และบ้านบุญยฤทธิ์รับเป็นเจ้าภาพ ส่วนบรรยากาศภายในพิธีมีญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย พร้อมผู้ที่รักใคร่และให้ความเคารพนับถือ รวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติ อาทิ นายจรินทร์สามิภักดิ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง ตำบลนาจอมเทียน เข้าร่วมไว้อาลัย ทั้งนี้ทางครอบครัวผู้วายชนได้กำหนดประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมศพ ในช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาของทุกวัน ไปจนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหก นาฬิกา จะได้ประกอบพิธีฌาปนกิจศพ ทางเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติและผู้ที่ได้ใกล้ชิด เข้าร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ตามวันและเวลาดังกล่าว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตพุทธัสสะ ตา ตาติยาปิสังฆังสรณัง โหติเยวะอนัตตมิงสมเยอัญเยปิอาติ
เจ้าภาพแจกของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับที่บนพระคุณเจ้า
ทิตวานิรุธังสิเตสังโฆปัตโมสุโข อานิจาวัตถะ
นะครับ ขอกราบท่านเจ้าภาพขอความสำเร็จเป็นอย่างสูงครับ
วะอาปุราปาริปุเรติสาคลังเอวะเอวัสมิโตปัฏฐะโสยะถามณิโตติ วาวิวั ทันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวะ ตาติมิตาตถาสเนเตตาตาตาติ ตา จักขันเทปะตาปะตาเต
ครับ ครับเมื่อเดินทางกลับขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพสำหรับวันนี้ทางคณะเจ้าภาพครับขอขอบพระ